ห้าสี่สามสอง
มา
ครับผม
ครับผมกำนันสิงห์ชัยเรืองขจรนะครับ วันนี้มาในนามของ อาสาสมัครทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ อาสาสมัครทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาตั้งเป็นสมาคมนะครับ ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหมู่บ้านของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจะจัดงานวันแม่น้ำคูคลอง
อืม
วันแม่น้ำคูคลองแห่งชาติคือวันที่ ยี่สิบ กันยาแต่สมาคมทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยจะจัดงานในวันที่นะครับ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นะครับกันยานี้นะครับที่อบต.ทับน้ำนะครับ อำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับช่วงเย็นวันนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบสามเนี่ยจะมี การทอดผ้าป่าทางน้ำเก็บขยะในแม่น้ำคูคลองนะครับแล้วก็มีรำวงย้อนยุคเกี่ยวกับ
ครับ
การ อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับของสมาชิกสมาคมทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
ครับ
ครับเดี๋ยวเชิญดูกิจกรรมในวันนี้เลยครับ
ครับผมไปเราไปดูเลยครับ
โอเค
อันนี้กิจกรรมเริ่มแล้วครับจากกำนัน
นั่นแหละ พวกกิจกรรมเดี๋ยวจะมีการทอดผ้าป่าทางน้ำ แล้วเก็บเก็บขยะในแม่น้ำคูคลอง
ครับผม
ในคลองของของ อบต.ทับน้ำของ อำเภอบางปะหันในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
อันนี้เราอยู่บางปะหัน
สถานที่ในจัดงาน
อืมอันนี้คือสถานที่จัดงาน
ครับอำเภอบางปะหันครับ จะจัดงานทุกปีในนามของสมาคมนะครับในปีนี้มาจัดที่อำเภอ บางปะหัน ครับ
ครับผม ครับงั้นเดินดูเลยครับกำนัน
ได้ครับเชิญดูเลยเลยครับ อันนี้ก็เป็นสมาชิกนะครับเนี่ยเขาจะมาลำวงย้อนยุคแต่งตัวมา
โอ้
ลำวงย้อนยุคใน
ประธานอำเภอบางปะหัน
ช่วงช่วงช่วง อำเภออำเภอบางปะหันครับ เราจะมีประธานแต่ละอำเภอนะครับ ทั้ง สิบหก อำเภอนะครับ เป็นเป็นสมาชิกอาสาสมัครทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ แล้วก็กิจกรรมเนี่ยนะครับ เราได้ งบสนับสนุนจากอบจ.พระนครศรีอยุธยานะครับ ในนามของสมาคม
ครับ
นะครับ ว่าพระนครศรีอยุธยาเนี่ยอาสาสมัครเนี่ยจะมีทุกจังหวัดนะครับ แต่เราตั้งเป็นสมาคมนะครับ ก็ได้รับเงินสนับสนุนจากอบจ.แต่ละปีละปีเพื่อมาทำกิจกรรมเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ โดยมี นายสมศักดิ์สันตินาถเป็นนายกสมาคม นะครับแล้วก็มีคณะกรรมการนะครับ
ครับ
มีอุปนายก มีคณะกรรมการในการจัดงาน ในสมาคมก็ต้องมีคณะกรรมการโดยโดยดูแลเงินที่ได้รับสนับสนุนมาจากจากอบจ.นะครับ แต่ละปี
วันนี้กิจกรรมมีอะไรบ้างครับวันนี้
ก็กิจกรรมวันนี้หลักๆเลยนะครับ ก็มีเนี่ยทอดผ้าป่าทางน้ำเก็บขยะในแม่น้ำคูคลอง แล้วช่วงค่ำๆเนี่ยก็จะมีรำวงย้อนยุค แล้วก็มีหนังกลางแปลงโดยภาคสดแต่ย้อนยุคไปถึงสมัยก่อน
ครับ โอ้
นะครับ
น่าสนใจ
แล้วก็มีร้านค้าของอบต.ทับน้ำนะครับเขามาออกร้านกันนะครับ เป็นวิถีชีวิตชาวของชาวชาวลุ่มแม่น้ำคูคลองในในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอันนั้นดูเรือจะมีน่าจะเป็นเพลงเรือนะครับ
ครับผม
ผมไปใกล้ๆไปฟังเพลงหน่อยขึ้นไปสะพานเลยแล้วไป
อ๋อ อันนี้คือพระป่าทางน้ำนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
อ่ะนี่คือพระป่าทางน้ำนะครับทุกคน
นี่คลอง ไปดู
นี่คือการทอดพระป่าทางน้ำ ปกติประเพ
อยุธยาก็มี
ฮะ
ทอดกฐินทางน้ำที่อำเภอเสนา
ครับผม
อันนี้เราก็ประยุกต์คือทอดผ้าป่าทอดผ้าป่าแล้วจัดกิจกรรมอาจจะทอดผ้าป่า โดยรวบรวมทุนทรัพย์ทำบุญกันเป็นเป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับ ทางศาสนาที่ร่วมกับกิจกรรมของของ สมาชิกของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
เอาละครับสองฝั่งแม่น้ำเชิญร่วมทำบุญได้เลยนะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้ท่านจะ
อ๋อ
ลงมาไม่ทัน
ดีครับ
ก็ไปทำบุญที่วัดได้นะครับ
วันนี้ เนื่องในวันสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็
ไปทำบุญที่วัดได้แล้วคืนนี้ก็จะมีภาพยนตร์ฉายให้ชม
กิจกรรมของชาวบ้านที่นี่นะครับเขามีทอดผ้าป่าทางน้ำ
แล้วก็มีรำวงย้อนยุคนะครับสนุกสนานครับเดี๋ยว
ของทสมดีเด่นนะครับ
คืนนี้เราก็ได้พบกันเอาละครับในหนังกลางแปลงด้วย
ย้อนแสงหน้าเลยสีใหม่เลยพี่
ไม่ใช่พี่
อ้าวผมก็จะขับเสภาเอ้ยลงเรือต่อไป
ตะกี้เห็นก็แจวเรืออยู่ตรงไหนพี่สมศักดิ์
เออล้อเล่นล้อเล่น
พี่ไปอาบน้ำอยู่ก็มาตั้งแต่เช้า
เออเออเออ
เช้าวันนี้วันนี้วิ่งกลับบ้านสามรอบวิ่งซื้อของให้ค่ะ
เวีย จังหวัดพระนครศรี
แม่พี่
อยุธยา
จ๋าจ๋าที่คนเขาจะมา
ในน้ำมีปลาน้ำมีข้าว
อันนี้คือกิจกรรมทอดผ้าป่าทาง
เอารางวัลเท่าไหร่คะให้หนู
เมืองสี
น้ำนะครับ ทุกคนครับ
ลงทะเบียน
เขียวมี
กับบรรยากาศ
พอลงทะเบียนเสร็จแล้ว
แม่น้ำสาม
วันนี้นะครับ
ก็มา กระดาษ
สายไหลผ่านเมืองทำให้
อ๋อมีกระดาษให้ใช่ไหม
ของทสมนะ
เกิดความรุ่งเรือง
อ๋อโอเคกระดาษอะไรที่บอก
เพื่อเป็น ดินผมขอพาผู้ของเกี่ยวมาท่องเที่ยวที่ทับน้ำบรรยากาศแนะน
ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ
หนูไม่ต้องทำอะไรใช่ไหม
ำสวยงามจริงการบริหารจัดการน้ำที่ทับน้ำเขาเยี่ยมยอดมีน้ำดื่มน้ำใช้
ไม่ต้องไม่ต้อง พร้อมเลยใช่ก็หนูเขียนชื่ออย่างเดียวสมมติป้าน้อยมาลงชื่อลงทะเบียนให้หนูแล้วก็เขียนชื่อป้าน้อยไอ้ชื่อพุทธยสุราชแล้วก็
ตลอดนะ
พรุ่งนี้มีมี
แล้วก็ม้วนม้วนแล้ว
ใน
กิจกรรม
ใส่ไป
อ๋อ
ปีปล่อย
ป้าน้อยมีใบมาอยู่แล้วโอเคได้
งานแข่งเรือนะครับเย็นนี้มีรำวงชาวบ้านเนาะ
ใช่คือมันต้องมีใบเล็กๆ
แล้วก็หนังกลางแปลง
ไม่มีมีซื้อมาเรียบร้อยไม่ต้องทำ
มา คือเออแล้วให้เขาเขาก็เขียนเองว่ามาจากไหนอะไรเบอร์โทรศัพท์ติดไว้ได้ได้โทรหาได้อะไรได้เนี่ย
เออเขียน เออ ฮัลโหลแล้ว
คือเขายิ่งเขียนรายละเอียดมากเท่าไหร่มันเรื่องของเขาไง
อ่ามันจะได้ง่ายเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรา
นั่นแหละอย่างน้อยๆให้มีชื่อนามสกุล
อยากจะมาดูเมื่อไหร่ให้ส่งไลน์มาเลย ส่งไลน์มาเลยอบตทับน้ำก็เป็นใจอบตทับน้ำก็เป็นใจอยากจะมาดูเมื่อไหร่ให้ส่งไลน์มาเลย
ไอ้ตัวเล็ก
วันนี้
อ้าวนี่นะครับ
พาทุกท่านมาชมบรรยากาศงานทอดผ้าป่าทางน้ำ
แม่ทับน้ำตอนนี้พัฒนามากมายครับนะทางอบตร่วมกับชุมชนนะทุก
กิจกรรมของ
สองฝั่งคลองนี้นะครับ
สมาชิก
ครับ
ก็ทำให้
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดพระนครศรีอยุธยาตั้งเป็นสมาคม
บรรยากาศรื่นรมสวยสดงดงามครับ ใครมาเห็นใครมา
แต่
อ๋อ
ชมก็ติดอกติดใจแหละครับนะฮะ
ตำแหน่งจริงๆก็คืออาสาสมัครทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัด
อ้าวเชิญนะครับท่านที่ต้องการ
ครับ
เนี่ยจะทำงานให้เขา
จะร่วมบุญ
แล้ว
นะท่านที่ต้องการจะ
ปีนี้จัด
ไม่ได้
ร่วม
ปกติเนี่ยงาน
เลย
บุญกับผ้าป่าทางน้ำของเรา
งานกิจกรรมแบบนี้จัดจัดทุกปีไหมฮะ
จัดทุกปีครับแล้วก็จัดกิจกรรมคือรณรงค์นะครับ
ก็กวักมือเรียกได้เลยนะครับ ลงมาริมตลิ่งแล้วก็กวัก
ครับ
การเก็บ
มือเรียกได้เลย
ขยะในแม่น้ำคูคลองการรักษาสิ่งแวดล้อม
นะเรือของเราก็จะเข้าไปหาท่านเพื่อให้ท่านได้มี
ครับ
แล้วก็พรุ่งนี้เราก็จะมีการเปิดงานม
โอกาส ได้ร่วมบุญกับพวกเรา
ี
นะครับ
มีกรมป่าไม้เข้ามาร่วมแจกพันก้าไม้นะครับแล้วก็มีการแข่งเรือกิจกรรมเพื่อ
อ้าวก็ขอเรียนเชิญนะครับ
เชื่อมความสัมพันธ์ในในใน
ไม่ต้องทำเยอะนะครับไม่ต้องทำเยอะนะครับเรือคันไหนที่มันยังเบาๆอยู่ก็ทำให้หนักลงมาได้นะ
ใน อาสาสมัครด้วยกัน นะครับ ก็เชิญผู้ว่า มาเป็นประธาน
เออ
นะครับแล้วก็ท่านอาจจะมอบใครหรือว่าท่านอาจจะมาเองนะครับ
ยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมี นะยิ่งตนียิ่งอดยิ่งหมดยิ่งจน
เราจัดทุกปี โดยเราได้งบ ประมาณสนับสนุนเนี่ย
นะเราอยากจะรวยเราอยากจะพ้นความยากจน
ในการจัดกิจกรรมทั้งหมดของของสมาคมเนี่ยจากอบจ.
เราเป็นคนทับน้ำเราต้องรีบมาทำบุญกันนะจ๊ะคุณพ่อคุณแม่จ๋า
พระนครศรีอยุธยา นะครับในนามของ
อ๋อ
นะวันนี้เราทำบุญ
สมาคม
ครับผม
ด้วยได้บุญด้วยสนุกสนานด้วยวันนี้มี มีอะไรนะอาจารย์ วันนี้ เรามีหนังกลางแปลงภาคสดเลยใช่ไหมฮะเรามีหนังกลางแปลงภาคสดเลยนะครับและเราก็ฉายกันสดๆนะฮะไม่มีการคัดซึ่งไม่มีการแคนเซิลทั้งสิ้นนะฮะฉายกันสดๆเลยใช่ไหมครับอาจารย์อ่ามาดูครับนะวันนี้เราจะเชิญมิตรชัยบัญชามานะครับปันสดๆเลยนะฮะ <laughs> นะครับ
เอาถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆครับทุกคนครับวันนี้
เอาเชิญครับอาจารย์ นะ มีอะไรต่อครับอาจารย์
หนังกลางแปลงภาคสดนะก็จะเป็นหนังแบบโบราณย้อนยุคนะ
อนุโมทนาสาธุทำบุญมาหนึ่งร้อยบาทขอให้กลับไปหนึ่งล้านบาทนะครับนี่เนี่ยหนึ่งร้อยหนึ่งล้าน
อันนี้ก็คือบรรยากาศงานทอดผ้าป่านะครับงานวันสิ่งแวดล้อมนะครับของชาวบ้าน
ถ้าไม่ได้ล้านให้มองผมได้นะมองพิธีกรรับรองว่าได้หนึ่งล้านแน่นอนนะครับ นะนะ ทำหนึ่งร้อยรับไปหนึ่งล้านสำราญจิตนะครับพี่น้อง
นะฮะพระนครศรีอยุธยานะ
อันนี้
นะชาวทับน้ำ
เรือโบราณสมัยก่อนอยุธยาหน้าน้ำเขาจะมีแจวอันนี้คือแจวนะไม่ได้พาย
นะครับ เงินทุกบาททุกสตางค์ปัจจัยทุกบาททุกสตางค์นะท่านหลวงพ่อท่านบอกว่าตอนนี้วัดพึ่ง
เป็นการแจวเรือ
ครับผม
แดดนะได้ทำนะได้